นั่นนั่น นี่ สำบายดีตอนค่ำๆทุกคนเมื่อนี้เฮาสิไปปักเบ็ดกบเด้อ เหยื่อของเฮากับไส้เดือนคือเก่าเนาะ <laughs> มี เอฟ ซี คนหนึ่งขอมาเนาะโอ้ยหลายคนอยู่นะเพิ่นว่าดำหน้าแล้วไปปักเบ็ดกบให้เบิ่งแน่ว่ะก็เลยจัดไปเนาะ ไปกับคนหมานเฮาคือเก่ามันนี่ก็ได้
มือกล้อง
ไม่กล้อง
เป็นมือกล้อง
เพราะว่ามีคนบอกว่าจะเห็นหน้า
เป็นแค่มือกล้อง
คือสิบ่ได้เห็นดอกเนาะนี่เลี้ยวมาเลี้ยวมา อ้าวบ่เห็นคือเก่า <laughs> โอ้ย เพิ่นบ่มักอันเปิดเปิดเปิดเผยตัวตนนะ
ไปสบายรถ
แบบ คนลึกลับหน่อยหนึ่งอะนะ มาฮอดก็ใส่แคมทางเลย
ไปแก้มเขียว
ใส่เป็ดแปดไม่เลย อันนี้คืออยู่หน้าคอยเองเนาะนี่ กลับแล้วกลับสวรรค์แล้ว บ่ได้อยู่ขมวนแล้ว นี่เสียงกบหมอออนแอดออนแอดออนแอดจ้ะ
ไปที่อะไร
คือสิใส่ไก่ถ้าไปลงใส่อยู่หลุม สิมีบ่แถวนี้ โอ้วิธีเพิ่นเฮ็ดบ่อนเขาฮ้องอีหยังก็
ลาด
ดังมัน ดังมัน
ลาดนั้น
ลาดมัน สิได้อยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวหน้ามาดู เห็นแต่ตา
เดี๋ยวผีโพง
<laughs> โจรสลัด มันเป็นสไตล์ของเพิ่นเด้อเพิ่นบ่เปิดเผยหน้า แม่นบ่
อืม
<laughs> สไตล์ของเพิ่น
ยังห่างแล้ว มีบ่ผมบ่เคยใส่เสื้อ
บ่เคยใส่เบ็ดกบ
บ่เคยใส่แถวนี้
โอ้ยผู้ลงใส่แถวลุ่มบ่ปะเฮ้ย แต่มันห้องแอดแอดด้วยเขียดหรือกบบ่ อันนี้ก็ข้าวเฮาดำแล้วหลังเนาะก็สิประมาณนี้ จ่อยๆหน่อยหนึงจ่อยคือคนนั่นแหละ กันให้ไทยปุ๋ยตามเคย ตอนนี้กำลังหาปุ๋ยมาใส่อยู่เนาะ มันมาเด้อมานี่ เบี้ยนเฮาจากหลังมานี่
เราหาหลัง
เศร้าหาจ้า
ได้หลาย
จะได้บ่เฮาลองใส่ลองเบิ่งก่อนเนาะถ้ามันถ้ามันกินเลยเฮาสิเฮ็ดเบ็ดเพิ่มอีก วิเฮ็ดกะคักเด้อให้เบ็ดมากินเอ้ยให้กบมากิน ต้องเฮ็ดแนวนี้เนาะบ่อนใส่กบ โอ้งามขนาด ได้การได้การ
ได้การเลยพ่อนะ
นี่เสียงเสียงเครียดว่าออดแอดออดแอดอยู่
อืม
คิดจะหน้า
แสดง
คิดจะเอก ใส่ไปแล้ว มืดแล้วตอนนี้ตะเวนตกดินไปเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศพาเลาะทุ่งไห่ทุ่งนาคือเก่า มาแบบเหมือนมืดแห้งก็เหมือน โอเคนะทุกคนเฮากะตอนนี้เฮากะสิขอใส่เบ็ดก่อนเจอกันตอนมายามเนาะรอลุ้นน้ำกันว่าเฮาสิได้หรือบ่ หลังจากที่เฮาใส่แล้วเฮากินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็สิลงมายาม เบ็ด ยามกบเฮาเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ มีบ่
ดิ
โอ้ ทุกคน เจอแล้วจ้าตัวแรกแหกหมานเบิ่ง อุ้ย อ๋อใหญ่ใหญ่เติบอยู่เด้อ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งโตใกล้ๆเออพอดีพอดีพอดีป่นว่ะ
นั่นล่ะ
มันเด้อมีกี่เดือนเขาว่าสิเขาเขาสิเป็นคนอ่าวเนาะตอนนั้น แต่มัน มันยังมีขี้เดือนอยู่ปกล้าจับ ลองมันไปเด้อ <laughs> มันในคลองมันกับบ่มีง่าใส่อัน ใส่ถุงมัดเอา <laughs> สิบ่ไปบ่ฮะหักขาติล่ะ
อืม
กูหักขา ป้าด่างแรกกับมาเลยดุนด่างต่อไป เพิ่นกินบ่ได้เนาะขี้เดือนเนาะ
อืม อือฮะ
ใส่ต่อไปอีก เงินสาวลงลงมายามมานี่มาแล้ว แม้กระทั่งกลางคืนก็ยังปิดหน้ามาเลยก่อนบ่เห็นเขาหน้าเขาตา บ่เห็นแต่ตาเนาะบ่เห็นหน้า เห็นหน้าเห็นหนวดอหย่างเลย
คนมันขี้เหรอ
มันคือ
เออ เอาให้จับอีกแล้ว
ฮะ เออทุกคน ต่างที่สองคือตัวน้อยเท่าล่ะ โอ้ยยังเยิงไฟใส่เห็นเขียดหรือกบ
กบกบ
โอ้นี่เด้
กบน้อยกบน้อย
คือเขียดเนาะ
อ่า
จะกี่บ่ให้เยื่องใช่เลยเนาะอุ้ยตัวน้อยแท้ อุ้ยถือว่ากิน ต้องหมานอีกแล้วเว้ย อุ้ยบ่มี บ่มีฮะ
อืม
บ่กินตอนนี้ เพราะว่าสิได้สองตัวนี่ สองตัว
เลาะป่ามันสู่หลังเลย
พอป่นแล้วเนาะ
โอ้ยปู ปูเป็นจับ
ปูกิน
อืม
โอ้ยเอาบ่บ่บ่ตามมัน คือบ่ย้ายไปใส่อยู่ดอนจ้ะ ย้ายไปใส่แคมดอน
ไอ้ที่เลยใช่ไหม
นี่นี่ไปทางนี้ไปใส่บ่ เออทางนี้ทางนี้ ลงแล้วบัดนี้ ว้าวได้อีกแล้ว เต้นขย่างขย่างกันนี่ใส่วะพอเห็นโต อ๋อตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเนาะ ว้านี่
ลมพังไงของนี่บ่ล่ะ อ๋อพอบอกจอยบ่อยากเข้า
เริ่มมีว่าของ จะนำกระดองไปแล้วคือบแน่นจะมัดจ้ะ
ต้นเขาแม่ละเอียด
อ๋อยามแล้ว
บอกว่าบ่ต้องแม่นไผดอกแนว ข่อยนี่แหละนะ ไปตามหาตามล่าพ่อบอกจอย บอกจอยบ่แดกเลย
บ่มีตัวนี้ ออดแอดออดแอดออดแอดเขียดห้อง นานบ่วันนี้จะได้จักตัว
คือเก่า
คือเก่าจักตัว
สามตัวสี่ตัว
ค่ะตัวสี่ตัว ตอนเช้าเขาสิลงมายามอีกเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นเมื่อแล้ว รอลุ้นตอนเช้าอีกเทื่อหนึ่งว่าเขาสิได้หรือบ่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาไปยามเบ็ดยามตอนเช้าอีกแล้วเนาะหากระตื่น รอลุ้นอีกว่าเขาสิได้หรือบ่ มีบ่ แห้งไวแห้งมาก่อน <laughs> คืออยากไวเนาะ ทานในที่ล่ะ เฮ้ย เห็นอยู่ด้วยอุ้ยตัวใหญ่ตัวบ่ เออมาอีกแล้วตัวเก่าหลังเดิม <laughs> โจรฉลาดอีกแล้วโอ้ย เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งกล้องหลัง เต้นดงดงแล้วกระดงกระเด้ง อุ้ยมีไส้เดือนเพราะลืมเอาถุงมือมา นี่ อุ้ยมันมีไส้เดือนอีกแล้ว โอ้ยอยากจับมันอะยาน เอาข้องมา
หักขาเนาะ
ขาแล้ว ขา
ตั้งใจละของก็ได้
คือเก่า อยากคิดกู
ใส่รถแล้วก็จะกุอ้อ
เบิ่งแหน่คนจับ บ่อยากจับมันนี่เนาะ บ่อยากจับก็ได้จับแล้วไว้ มามามา คือบ่กินนะ กูได้ตัวนี้
อืม
กูสิกูบ่ เอากูกู
กู้แล้วแหละ
โอ้ขี้กระเดิน
กู้แล้วก็ฟาดทิพนะฟาด
เฮ้ยขี้กระเดินยังย่างอยู่เอาไปเอา
อืม
ย่าน ใส่เบ็ดกบยานขี้กระเดือนเป็นไปได้ อันนี้เบ็ดนี่ มีตามเคย เอาเบ็ดเบ็ดเบ็ด
บ่กิน
อู้ นี่ตัวใหญ่เลย อุ้ย นี่ ตัวใหญ่ อุ้ย ไม่มีไส้เดือนบ่
อืม
อ้าวเกาะปากเลย หักขาบ่
อืม
เอามันเกือออกยากเลย อืม
สองตัวเดียวพอแจ๋วเลยนะ อืม
ตาบ่หล่มเลย
ตาไงของเขาก็งามงาม
ที่ได้ได ใช่นี่ได้บ่
เจาะใหม่ อืม
<laughs> ลงไปเลย เอา โอ้เบเทจานเอามันคันเกาะแล้วเนี่ย เบ็ดจนที่ฮัก ไป คือบ่มี นั่นมาอีกแล้ว ยังเยงยังเยงยังเยงเอามีอีกแล้ว ปดเนี่ยอีกแล้ว อะไรจากตัวละลงมาสามแล้วเนาะ
สามตัว
เมื่อคืนนี่ก็สามพอดีเป็น
สามตัวเขามีแต่ตัวโอ้
พอดีเป็นหก โอ้ตา เฮ้ยมากระไผ่ต่อ กบเข้าเข้าฟาร์มเพื่อไปเบ็ด
ย่างไปย่างไป
เบ็ดไปพี่น้อง ว้าว ได้อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้ออึ๊บ นี่มาอีกแล้ว มันอยากเอาออกยากหน่อยนี่
หักขามัน
สี่ตัวแล้วลงมาตอนเช้า ไปต่อไปไปต่อไป ตรงตรงนี้เด้ ใช่เบ็ดบ่เห็นเบ็ดบุ้ยโอ้นี่ดิ อย่างกบกับพายกับกากเนาะ หลังสุดท้ายมีบออุ้ย มีมีมี โอ้ยคน จ้าเอ๋นี่เด้ นี่ หลังสุดท้ายเลยนี่ อ๋อ ก็เสียบเบ็ดคำลึก หลังสุดท้ายก็มาอีกแล้ว หาตัวบ่วะ
อืม
หาตัวนี้เนาะ โอ้คุ้มค่าเลยเด้อเบี้ยนเฮากับใบหลายเนาะเศร้า เศร้ากว่าหลังเลยแหละ มันมันมักอยู่ตามมัน ตามอย่างก็ตามแคมป่าเนาะกบเนาะ ที่ใส่นี่ คาดคาด ไปเมื่อบัดนี้เบิดแล้ว ได้อยู่หกตัวห้าตัว
ใช้คู่เขียวนี่แหละ
ที่เขียวบ่นี่ อ้ามาสิทอกให้เบิ่งแล้ววันนี้ทุกคนเด้อ ยงเยงยงเยงนี่กบค่ะ นี่เด้ ใช้ว่าแต่เมื่อคืนนี่ ไม่ได้จักโต สองสี่หกเอาก็ได้เจ็ดโต สองสี่หกแปดโอ้ได้แปด
อืม
อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ได้มือเช้านี้ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไอ้เพียงสมีฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วก็ขอขอบใจทุกคนที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี